สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4นะคะวันนี้เรามีแบบทดสอบกันอีกแล้วค่ะ10ข้อในเรื่องยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะก่อนที่จะไปสอบนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนทบทวนเนื้อหากันก่อนนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปสื่อการสอนกันได้เลยค่ะไปเลย นี้พ่อและแม่พาจอยไปเที่ยวมิวเซียมสยามซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ของสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติสังกัดสำนักนาย,ยกรัฐมนตรีเพื่อนของพ่อหลายคนบอกให้พ่อพาครอบครัวมาดูนิทรรศการที่นี่ให้ได้ทำไมละจ๊ะพ่อที่นี่แตกต่างจากพิพิธภัณฑ์อื่นยังไงก็ที่นี่เป็นแหล่งรวมความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ และศิลปวัฒนธรรมอย่างแท้จริงไงล่ะหมาะสำหรับใจเลยค่ะถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าจ้าห้องแสดงนิทัศการถาวรเปรียงความประเทศไทยของพิพิธภัณฑ์นี้มีทั้งหมด15ห้องด้วยกันเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องราวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ของผู้คนและดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และในประเทศไทยจใยชอบที่นี่จังเลยค่ะดีเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ทันสมัยมากเลยค่ะแล้วห้องนี้คือห้องอะไรคะพ่อห้องนี้คือห้องเบิกโรงจะ้ะเป็นการเบริกตัวละครทั้งเจ็ดที่จะพาผู้ชมย้อนกลับไปสู่เรื่องราวอันเป็นต้นกําเนิดจากสุวรรณภูมิสู่สยามประเทศถึงประเทศไทย เพื่อค้นหาคำตอบว่าเราคือใครและอะไรคือไทยจ้ะนี่เป็นการจัดนิทรรศการผ่านเทคโนโลยีสมัยใหม่เลยนะใช่แล้วที่นี่ใช้เทคโนโลยีการเล่าเรื่องผ่านตัวละครเหมือนเรากำลังดูหนังเป็นต,นตอนๆเลยนะคะใช่แล้วลูก หลังจากนั้นจึงขึ้นไปชมห้องเปิดตำนานสุวรรณภูมิที่ชั้นสสุวรรณภูมิหมายถึงดินแดนดั้งเดิมก่อนที่จะมีอาณาจักรต่างๆเกิดขึ้นมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในดินแดนแถบนี้เราเรียกว่ามนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นไงบ้างลูกเห็นวิถีชีวิตของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้วรู้สึกยังไงบ้างุูเขาลำบากนะคะ ต้องหาอาหารกินเองตามธรรมชาติอาศัยอยู่ในถ้ำแล้วยังต้องอพยพเร่ร่อนตามฝูงสัตว์อีกด้วยแต่เอ๊แม่คะทำไมพ่อถึงใช้คำว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์ด้วยล่ะคะแล้วจอยรู้จักความหมายของประวัติศาสตร์หรือยังล่ะลูก การเรียนรู้เรื่องราวของผู้คนซึ่งเป็นเรื่องราวที่ผ่านมานานแล้วใช่ไหมคะใช่แล้วจ้ะเมื่อเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานนักประวัติศาสตร์จึงได้แบ่งช่วงเวลาออกเป็นยุคสมัยเพื่อความสะดวกในการศึกษาประวัติศาสตร์นอกจากนี้ยังใช้เกณฑ์ในการแบ่งอีกด้วยนะถ้าอย่างนั้นเรามานั่งคุยกันตรงนี้ดีกว่า สมัยก่อนประวัติศาสตร์หมายถึงสมัยที่ผู้คนในสังคมนั้นยังไม่มีตัวหนังสือใช้เพื่อบันทึกเรื่องราวต่างๆใช่แล้วจ้ะและนอกจากนี้สมัยก่อนประวัติศาสตร์ยังแบ่งออกเป็นสองยุคอีกด้วยนั่นก็คือยุคหินกับยุคโลหะจ้ะแล้วทำไมถึงเรียกว่ายุค หินยุคโลหะคะพราะเพราะมนุษย์ในยุคหินใช้หินทำเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆและอยู่ไม่เป็นที่จะเร่ร่อนไปยังบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ดำรงชีวิตโดยอาศัยธรรมชาติเก็บของป่าล่าสัตว์คงใช้หินเป็นอาวุธด้วยใช่ไหมคะ ใช่จ้าถ้าอย่างนั้นจอยพอจะเข้าใจแล้วค่ะว่าเพราะอะไรถึงเรียกยุคต่อมาว่ายุคโลหะแล้วลูกเข้าใจแล้วลูกเข้าใจว่ายังไงล่ะจ้าจอยคิดว่ามนุษย์ยุคโลหะทำเครื่องมือเครื่องใช้จากโลหะใช่ไหมคะ ใช่แล้วลูกมนุษย์ยุคโลหะในระยะเริ่มแรกได้มีการนำเอาทองแดงตีบุกมาใช้เพื่อทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้อาวุธและเครื่องประดับนอกจากนี้ยังมีพัฒนาการมากขึ้นเริ่มอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งรู้จักการเพราะปลูกและเลี้ยงสัตว์เป็นอาหารและเราก็สามารถเรียนรู้เรื่องราวของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ได้จากการขุดพบเครื่องมือเครื่องใช้และเครื่องประดับเหล่านี้นอกจากนี้นะลูกเรายังสามารถศึกษาจากโครงกระดูกตากพืชซากสัตว์และภาพเขียนจากผนังถ้ำที่เป็นที่อยู่อาศัยจอยพอจะเข้าใจเรื่องราวของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้วล่วคะค่ะและก่อนที่เราจะไปรู้จักกับสมัยประวัติศาสตร์นั้นเรามาทำกิจกรรมสนุกๆก,กันก่อนนะคะ ไปภาพต่อไปนี้เป็นภาพหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในดินแดนไทยให้น้องๆแยกภาพระหว่างยุคหินกับยุคโลหะให้ถูกต้องค่ะใช่แล้วค่ะเก่งมากครับผิดครับ ลองดูใหม่อีกครั้งนะครับเก่งมากครับเก่งมากค่ะเก่งมากครับเยี่ยมไปเลยครับเรามาดูกันต่อเลยนะคะว่าคุณพ่อพูดถึงสมัยประวัติศาสตร์อย่างไรแผ่นดินไทยของเรามีความอุดมสมบูรณ์ทำให้มนุษย์เข้ามาตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่ ตั้งแต่เมื่อหลายหมื่นปีมาแล้วและได้มีการพัฒนาขึ้นเป็นลำดับโดยรวมกันเป็นหมู่บ้านชุมชนเมืองและเจริญรุ่งเรืองเป็นแว่นแคว้นหรืออาณาจักรแล้วจึงพัฒนามาเป็นอาณาจักรของคนไทยเอถ้าเราเป็นอาณาจักรของคนไทยก็ต้องเป็นอาณาจักรสขอไทยใช่ไหมคะใช่แล้วล่ะจ้ะลูกประเทศไทยเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ เมื่อพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์อักษรไทยหรือที่เรียกว่าลายสือไทยนี่เองจ้ะแล้วจอยรู้ไหมลูกว่าหลักฐานที่แสดงการเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ของไทยคืออะไรศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชหรือเปล่าคะเก่งมากลูกเป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆฟังที่พ่อของจอยเล่าแล้วเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นพี่จะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะคะเกณฑ์ที่นำมาใช้แบ่งยุคเกณที่นำมาใช้แบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์คือตัวอักษรหรือตัวหนังสือนั่นเองเพราะฉะนั้นยุคสมัยของประวัติศาสตร์สามารถแบ่งออกเป็นสองสมัยคือสมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์ ซึ่งความแตกต่างของทั้งสองยุคก็คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ผู้คนในสังคมยังไม่มีตัวหนังสือใช้ส่วนสมัยประวัติศาสตร์นั้นผู้คนในสังคมรู้จักประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้แล้วค่ะนอกจากนี้การเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ของแต่ละชุมชนไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นใช้ในสังคมเป็นเกณฑ์การแบ่งชุมชนที่ไม่มีตัวอักษรใช้เรียกว่า สมัยก่อนประวัติศาสตร์แต่ในขณนะดเดียวกันบางชุมชนที่มีตัวอักษรใช้แล้วจึงเรียกว่าสมัยประวัติศาสตร์ค่ะช่วงนี้ชี้นะสมัยประวัติศาสตร์ในดินแดนไทยเริ่มในราวพุทธศตวรรษที่12 ในช่วงระหว่างพุทธศักราช1,101ถึง1,200ดังปรากฏหลักฐานลายลักษณ์อักษรในศิลาจารึกที่กระจายอยู่ที่ดินแดนไทยค่ะฉายเดียวตอน ข้อไหนกันแน่ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องค่ะข้อ1ภาพโครงกระดูกในถ้าแสดงให้เห็นวิถีชีวิตในด้านใดใช่แล้วครับข้อ2หลั ใดแสดงให้เห็นว่ามนุษย์มีความเจริญมากที่สุดเก่งมากครับข้อ3ข้อใดเป็นเกณฑ์ใช้ในการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ถูกต้องค่ะข้อ4สมัยก่อนประวัติศาสตร์แบ่งออกเป็นกี่ยุคเก่งมากค่ะข้อ5้สิลาจารึกเป็นหลักฐานแสดงยุคสมัยของประวัติศาสตร์ยุคใด ต้องครับเรา,าเรามาดูคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะคะในข้อแรกนั้นภาพโครงกระดูกในถ้ำแสดงให้เห็นวิถีชีวิตในด้านใดคำตอบก็คือที่อยู่อาศัยค่ะเนื่องจากในสมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์นั้นมนุษย์มักอาศัยอยู่ในถ้ำค่ะ ข้อที่สองหลักฐานใดแสดงให้เห็นว่ามนุษย์มีความเจริญมากที่สุดคำตอบก็คือเครื่องประดับจากโลหะค่ะเนื่องจากมนุษย์มีพัฒนาการที่นำโลหะมาหลอมและเป็นยุคสุดท้ายก่อนที่จะถึงสมัยประวัติศาสตร์ค่ะข้อที่สามข้อใดเป็นเกณฑ์ใช้ในการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์คำตอบที่ถูกต้องก็คือประดิษฐ์ตัวอักษรค่ะ เนื่องจากในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นั้นไม่มีการใช้ตัวอักษรบันทึกเรื่องราวค่ะข้อที่4สมัยก่อนประวัติศาสตร์แบ่งออกเป็นกี่ยุคคำตอบก็คือ2ยุคค่ะนั่นก็คือยุคหินและยุคโลหะค่ะข้อสุดท้ายศิลาจารึกเป็นหลักฐานแสดงยุคสมัยของประวัติศาสตร์ยุคใดคำตอบก็คือสมัยประวัติศาสตร์ เนื่องจากสมัยประวัติศาสตร์เป็นสมัยที่มีการประดิษฐ์ตัวอักษรใช้แล้วค่ะ ใจกันแล้วใช่ไหมคะว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์กับสมัยประวัติศาสตร์มีความแตกต่างกันอย่างไรการศึกษาเรื่องราวในยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ไม่มีการบันทึกเรื่องราวเป็นลายลักษณ์อักษรจึงต้องอาศัยหลักฐานจากเครื่องมือเครื่องใช้ที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นในสมัยนั้นในครั้งหน้าเราจะมาทำความรู้จักกับยุคสมัยของประวัติศาสตร์ไทยกันบ้างนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วเราคงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะหลังจากทบทวนแล้วนะคะเราไปทําแบบทดสอบกันเลยค่ะ10ข้อของคุณครูจากข้อ10ให้นักเรียนเขียนเป็นข้อ1นะคะเรียงลงมาเลยค่ะจนถึง10ข้อนะคะไปกันเลยค่ะ